พระเอกเริ่ม ชินกับนางเอก หรือยังมีใจให้เมย์อยู่ก็ ตอบไม่ได้เหมือนครับเป็นความรู้สึกข้างในที่มันตอบยากมากๆเลยนะครับมีทั้งหมดกี่ตอน
100 ตอน
มีทั้งหมดกี่ ร้อยโอ้ก็ดีเหมือนกันนะ ซื้อบ้านซื้อรถกันได้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
เพิ่ม จาก100 ตอน ทำซีซั่น2
สามีชั่วคืน100 ตอนนะครับ สวัสดีพี่ยูสวัสดีครับ ชอบที่สุด ตอบยากนะพระเอกเราเจ้าชู้ไม่ไหว มันไม่ได้เจ้าชู้ครับผมมันคือความรู้สึกดีๆที่มันผ่านมา6 ปีที่แล้วเฉยๆครับ
ใช่อ๋อ
แต่มันก็ตัดใจออกไปแล้วนะครับ100 ตอนตัดตกใจไปเลยสิครับผม I can't understand พิ้งพลอยเขียนอะไรคะพิ้งพลอยเขียนอะไร
เขียน ไปเรื่อยค่ะ พอดีแบบหาอะไรทำก็เลย ทำไป เลย
ชอบยูโรพิ้งค์พลอยต้องมีภาค2แล้วแหละ ภาค2สามีชั่วคืน2เนี่ยหรอ ก็คือเป็นอีกคืนหนึ่งใช่ไหมฮะ
สามี
คืน
พวก
<laughs> แล้วชอบละครเรื่องนี้มากมันต้องมีภรรยาชั่วคืนแบบให้พระเอกตามนางเอก อีกภาคหนึ่งเป็นภรรยาชั่วคืนอย่างนี้หรอ
นะ
<laughs> ยูโรมีอะไรเหมือนกับสาไหมไม่เหมือนเลย <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ